สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปคาเฟ่ Tanwa The Food Project นะคะ เป็นคาเฟ่มินิมอลที่ร้านใหญ่มากเลยค่ะ เป็นร้านที่ดีมากเลยนะคะ อยู่ที่ย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่เองนะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่มเลยค่ะทุกคน และร้านที่นี่นะคะเขาเป็น petFriendly ด้วยนะคะ แบบสามารถพาน้องหมาน้องแมวไปเที่ยวร้านนี้ได้นะคะ โดยที่ชั้นหนึ่งนะคะจะเป็นโซนรับทานอาหารแบบนี้เลยนะคะ แล้วโซนรับประทานอาหารอะมีหลายโซนมาก บอกเลยว่าคือ คือเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ คือเรามาตอนช่วงที่แบบฝนเพิ่งหยุดนะคะ ร้านก็เลยจะโล่งๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครมาจะประทับใจมากนะคะ เมนูที่เราสั่งคือ Greek Yogurt Bowl นะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วแบบใครที่กำลังลดความอ้วนหรือแบบกำลัง healthy อย่างเงี้ย คือแนะนำเมนูนี้เลยนะคะ แบบหวานน้อยมากนะคะ แต่อยากเพิ่มความหวานก็ราดน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็โกโก้เย็นอันนี้ก็อร่อยมากนะคะ จะมีความขมๆหวานปลายนิดนึง เห็นโซนรับประทานอาหารไหมคะ คือบอกตรงๆว่าเยอะมาก แล้วก็โล่งแบบนี้เลยนะคะ คือแสงสวยมากนะคะ บอกเลยว่าที่เนี่ยสวยยันห้องน้ำเลยนะคะ ชั้นสองที่เนี่ยจะเป็น art gallery นะคะ สามารถ work from home ทำงานที่นี่ได้เลย